Z ที วี
สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของ Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu นะฮะ วันนี้เราสองคนมาอยู่ที่โอมากาเสะคานะครับ
ครับ
ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มธุรกิจใหม่ของตรีเพชรด้วยนะครับ
ครับ ครับ
พี่ยุทธครับแล้วโอมาคาเสะคาที่นี่คืออะไรครับพี่
ครับ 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 โอมาคาเสะคาคือธุรกิจรถยนต์ระดับพรีเมียมมือสอง
อืม
โดยความร่วมมือของทางกลุ่มตรีเพชรกับทางผู้จำหน่ายอีซูซุครับ
ครับผม
เขามีสาขาทั้งหมด สาม สาขา
อืม
สำนักงานใหญ่อยู่ที่ถนนรัตนาธิเบศร์
ก็คือที่นี่เลย
ใช่ครับที่นี่ครับสาขาที่
ครับผม
สอง อยู่ที่ถนนเกษตรนวมินทร์
อืม
ส่วนสาขาที่ สาม ที่จะเปิดเร็วๆนี้นะครับ
ครับ
อยู่ที่กลางดงปากช่องนครราชสีมานะครับ
อ๋อทางโซนโคราชนู่นนะฮะ
ใช่ครับ
ครับผม
กรณีที่ลูกค้าทั้ง สาม ที่นะครับไม่สามารถที่จะเดินทางมาณจุดตั้งต้นได้
ครับ ครับ
เรามีในส่วนของเว็บไซต์นะครับก็คือใช้คำว่า
อืม
ดับเบิลยู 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 ดอท โอมาคาเซคา ดอท คอม เพียงแค่ท่านลงทะเบียน Facebook ผ่านทางในส่วนของเว็บไซต์
ครับผม
แล้วถ้าท่านสนใจรถยนต์คันไหนนะครับเขาจะมีมุมให้ดูทั้งหมด
ครับ
สามร้อยองศา
โอ้โห แบบละเอียดเลยนะฮะ
ใช่ครับ และยิ่งกว่านั้นครับทันทีที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
เขาจะให้ท่านได้รับ password
ครับผม
แล้วเราสามารถที่จะไปเช็คประวัติโดยละเอียดเลยครับว่าตั้งแต่ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรแรกจนถึงระยะที่เป็นหน้าปัดปัจจุบันนั้น รถยนต์ตรวจเช็คตามระยะที่ไหนอะไรบ้าง
เรียกว่าเป็นไมล์แท้เลยโอ
ใช่ครับ เป็นไมล์แท้แล้วก็ตรวจเช็คตามระยะอย่างแม่นยำ
้ แล้วที่นี่มีบริการแล้วก็ดูแลกันยังไงบ้างครับ
เบื้องต้นถ้าท่านผู้ชมนั้นสะดวกที่จะเดินทางมาทั้งหมด สาม สาขานี้ก็ยินดีนะครับ
ครับพี่ อ๋อ
หรือท่านที่ไม่สะดวกก็คือสามารถที่จะลงทะเบียน Facebook ผ่านทางเว็บไซต์
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท โอมาคาเซคา ดอท คอม แล้วก็ท่านก็จะรับ password พร้อมๆกับการเยี่ยมชมในส่วนของรถยนต์ที่แต่ละที่นั้นมีรถอะไรบ้าง
ครับ
พร้อมๆกับประวัติตรวจเช็คชัดเจน
อืม ครับผม
ในส่วนของการที่ท่านจะใช้วิธีการแบบ New Normal นะครับบางท่านดูรถเสร็จผ่านทางเว็บไซต์ครับ
ครับผม อืม
จองรถยนต์ผ่านทางเว็บไซต์และสุดท้ายครับ
ครับ
ส่งมอบรถยนต์โดย slide on ถึงหน้าบ้านท่านได้เลย
ก็คือแปลว่ารูปถ่ายที่เนี่ยละเอียดแน่ๆลูกค้ามั่นใจไม่ต้องมาดูคันจริง
ละเอียดมากครับ ใช่ครับ เป็นความสะดวกแบบหนึ่งครับก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเลือกชมภาพในมุมทั้งหมด
เออ
สามร้อยหกสิบ องศา
ครับพี่
พร้อมๆกับการที่เขาเนี่ยได้เห็นครับว่าข้อมูลการตรวจเช็คตามระยะมีอะไรบ้าง
อื ม
และอีกอย่างครับคือลูกค้ามั่นใจว่าที่นี่มีเครื่องมือครบมีอะไรครบหมดทำให้การตรวจเช็คนั้นมีความแม่นยำ
อ๋อ ครับผม
เขาก็เลยขึ้นรถยนต์โดย slide on ครับส่งมอบหน้าบ้านให้เลยครับ
แสดงว่าเขามั่นใจมากนะครับว่าจะได้รถที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ไม่ย้อมแมวด้วยอืม
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วที่นี่นะฮะมีความแตกต่างจากในรถมือสองที่อื่นยังไงบ้างฮะ
ครับ ครับ ในคำจำกัดความของคำว่ารถยนต์คุณภาพแบบพรีเมียมนั่นหมายความว่าเขารู้ประวัติเจ้าของ
ครับผม อืม
ใบคู่มือจดทะเบียนรถยนต์เนี่ยเป็นเล่มติดรถยนต์มาจากกรมขนส่งตั้งแต่แรกนะครับมีประวัติตรวจเช็คตามระยะอย่างแม่นยำ
อ๋อครับ อืม
ก็คือไมล์แท้ด้วย
ครับผม
แล้วก็ก่อนที่จะมีการส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้าเนี่ยมีการตรวจเช็คทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ รายการ พร้อมกับ เครื่องมือพิเศษตรวจเช็คว่าค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานของรถยนต์นั้นความกว้างช่วงล้อฐานล้อนั้น ตรงตามค่ามาตรฐานโรงงาน
อ๋อ โอ้
ก็คือรถยนต์ไม่เคยพลิกคว่ำตกข้างทางมาก่อนนะครับ
ครับผมฟังแบบนี้แล้วมั่นใจได้เลยนะฮะใครที่สนใจรถมือสองก็ต้องที่นี่แหละครับโอมาคาเสะคา
ครับ
นะครับวันนี้หมดเวลากับเราสองคนแล้วนะครับกับ
ครับ
Z Street ขับอย่างไรให้ประหยัดและปลอดภัยกับ Isuzu ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก